สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับผม saiber และเกม Pokemon Sword and Shield DLC 2 Crown of Tundra นะครับผมเอาผมหลังจาก part ที่แล้วเราได้จับ นะครับผมเทพนะครับผมประจำ DLC นี้ไปแล้วนะครับผม ต่อไปผมนะภารกิจนะครับผมลุงก็จะให้ไปต่อนะครับผม ว่าไงล่ะ หัวหน้านะครับผมการผจญภัย มีอะไรให้ อะไรนะ report ไหมนะครับผมก็ได้เลยครับ อันแรกเลยครับผม เดี๋ยวนะหัวหน้า คาริเล็กนะครับผมจากตำนานน่ะเหรอ นี่มัน ultra mega report เลยนะฮะเป็นรายงานที่สุดยอด แล้วก็นั่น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 นะฮะ นั่นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยของโคตรใหญ่นะครับผม เรื่องราวของราชาที่ เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์นะครับผม แสดงว่าฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมใช่ไหมฉันสาบาน ได้ว่าฉันเคยเห็นมาก่อนนะครับผม แล้วก็ อย่างไรก็ตามนะเป็นเรื่องสำคัญ อย่างยิ่งแล้วก็ต้อง มีม้า และ หัวใหญ่ขนาดนั้นเป็นลักษณะคล้ายๆมงกุฎ นะครับผมคิงลี่ มันเป็นเพียงราชาที่เพียงพอทุกอัตรา แอนนี่เลดคืออะไรวะทุกอัตราเนี่ย ขอให้สิ่งนี้เรียกว่าการเดินทางที่ประสบความสำเร็จ นะฮะ แต่ดูเหมือนว่าการรายงานทั้งหมดจะมีให้ เพียงแค่อันเดียวอยู่นะครับผมนะฮะคืออันแรกอยู่นะครับผม ที่สำเร็จ คือเขาให้มาตั้ง4อันนะ ครับผมแมชชีน นะครับผม เครื่องแสดงเห็นว่าอันนี้เสร็จสิ้นแล้ว นี่ครับราชาแห่งการเก็บเกี่ยวนะครับผม และมาพักดีของเขา โอเค ไม่มีแล้วผมอันอื่นไม่มีแล้วนะครับ เราเสร็จเพียงแค่อย่างเดียวนะครับผม โอเค ครับผมฮิวโปเกมอนกันก่อนครับ โอเคเดี๋ยวจัดทีมกันก่อนครับ โปเกมอน เดี๋ยวโรตอมไปเก็บก่อน นะฮะ เอาราชาเข้าปาร์ตี้ นะครับผม เอาอีนี่ที่ไม่มีประโยชน์ออกไปก่อนนะฮะ เอาน้องงูเข้า น้องงู เลื่อนไปบนสุดเลย โอเค ไปครับผมตัวต่อไปนะครับผม ตัวนี้ quest นี่รวมๆ5 part เลยนะครับผม แค่ตัวเดียวเท่านั้นฮะ ตัวต่อไปนะครับผม เราจะต้องเดินทางไป จากฝั่งนี้ มันอยู่ข้างบ้านลุงเองนะฮะ ตรงนี้ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะอยู่แถวๆเนี้ย ด้านขวามือ นี่ฮะ ปิ๊บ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  โอ้โอ้ ว้าวว่าไงฉันโบตันเองเป็นไงหัวหน้า นะครับผม นั่นอะไรคุณได้พบกับสถานที่แห่งความพินาศแห่งหนึ่ง นะครับ ต้องเป็นหนึ่งในสถานที่เหล่านั้นคุณรู้ไหมว่ายักษ์ใหญ่ในตำนานอยู่ที่ไหน นะครับผมและเป็น ประตูแห่งความ ประตูนั้นเขียน อย่างลึกลับไหม ฉันได้มีว่าไม่สามารถมีใครเปิดมันได้ นะครับผมถ้าทั้งหมดเป็นความจริงเราจะเรียกสิ่งนี้ ว่าการผจญภัยที่โดยเฉพาะ เอาแล้วครับผม The Bee of ลึกอ่านไม่ทันฮะ แปลกๆ <laughs> นะคุณจะ ทำอย่างไรล่ะ นะ ไรเดนเชฟหัวหน้า ถูกแล้วหัวหน้าฉันออกจาก ที่นี่อย่างกระตือรือร้น การวิจัยในมือของคุณนะครับผม ขอบคุณนะและจะติดต่อคุณภายหลัง เปิดไม่ได้หรอ นะ something ต้องทำอะไรสักอย่าง นะผมใจแอนนะครับผม Let the ring of Giant นะครับผมต้องส่งเสียงแหลมเพื่อปลุกยักษ์เหล็ก ส่งเสียงแหลม ส่งเสียงแหลมใช่นี่ปะ กดปุ่มนี้ปะ ผมเคยเผลอไปกดปุ่ม กดปุ่มไหนนะ <laughs> กดปุ่มไหนนะ กดปุ่มไหนนะ ไม่ใช่ มันต้องกดปุ่มอะไรนะ เมื่อก่อนผมไม่กดใส่ปุ่มอะไร เมื่อก่อนผมให้มันแบบ ให้อะไรนะกด อ๋อใช่ กดลงไปที่จอยโอ้โห โอเค ตืดตืด นี่ นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและไว้ใจอ่ะ โอเคมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลง เช็คไหมเช็ค เจ้า Let's battle versus Registeel มันจะมีวงล้อที่เอาไว้หมุนใน Nintendo Switch นะผมนะที่จอยมันนะให้กดลงไปนะกดลงที่จอยหมุนๆน่ะลงไปมันจะเป่าพี่วิทไงครับผม โอเค ขยมพื้น โอ้โหถึกว่ะ Flash Cannon Sand Speed ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับโปเกมอนธาตุเหล็กไปแล้วครับผมไม่โดนทรายฮะ รับไปขยม น่าจะได้อีกทีเนี่ย Iron Defense เฮ้ยเราโลตอมออกดิว่า โอเคขยมพื้น ยังไม่แดง Flash Cannon เอ้าโหยขยมพื้น แดงนะแดงนะ ทำไมผมไม่เซฟก่อนเข้าวะ ลืม ชาเชียน โอเค มา ต้องจับแล้วครับผมนะ อันตราบอล ไม่ได้ครับ Iron Defense มาสายหยุดแล้วครับผม อันตราบอล ไม่ได้ฮะ Charge Beam Critical Hit ครับ Ultra Ball ไม่ได้ครับ Heavy Slam Ultra Ball หนึ่ง นี่หรือคือการตอบแทน มา เพิ่มพลังป้องกันไป Ultra Ball หนึ่ง สอง Heavy Slam มันอยู่ในถ้ำปะเนี่ยมันนับว่าอยู่ในถ้ำปะเนี่ย ผมใช้ Dark Ball แล้วนะ โอ้ยยัง หนึ่ง สอง Iron Defense ฮะสูงสุดแล้วครับ Dark Ball ใช้ย่อยเลยเนี่ยหนึ่งครับผม สองครับ Charge Beam นั่นแหละ Dark Ball หนึ่ง Heavy Slam Great Ball เอาไป ไม่ได้ฮะ Charge Beam ว้าว มันต้องเจอไอ้นี่ บอลแดง หนึ่ง โอ้นึกว่าบอลแดงจะได้ Ultra Ball มันไม่สั่นเลยอะ Ultra Ball เนี่ย Ultra Ball ไม่สั่นจริงจังเลยนะ เอาอีก มาไป หนึ่ง สอง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันอาไปครับอันตราบอลฮะ ไม่ได้นะ ชาร์จบีม อันตราบอล หวัน one two three four five I hear two I hear two I hear two 7 ปีแล้วไม่ออกกันทีวะ เขาก็บอกแล้วเขาทำอะไรผิดเนี่ย นี่ไม่รู้จริงหรือไปแอบอยู่ในห้อง นะฮะ โอ้โห เอาละ ถ้าไม่ตาย ไหน Energy Root เหรอ นี่ครับ Hyper Potion Heavy Slam โอเค Hyper Potion Iron Defense สูงสุดแล้ว Ultra Ball 1 2 Heavy Slam Ultra Ball Heavy Slam Ultra Ball Iron Defense สูงสุด Ultra Ball ฮะ Iron Defense สูงสุดแล้ว Ultra Ball Heavy Slam Ultra Ball โอ้โหโนโหบล็อกเล่น Charge Beam อันตราบอล ไอเฮียทู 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 แล้วไปอันตราบอล วัน เดือน ปี โอ้โหได้แล้วเว้ยโหยเย็ดเค เรียบร้อย Registeel หนึ่งในมหาเทพเรจิ Add Search to Box โอเคนะครับผมผ่านไปแล้วครับผมนะสำหรับ Legendary Giant นะฮะหมายเลข2นะครับผมมีทั้งหมด4หน้าด้วยกันอันนี้ผมเคยอ่านให้ฟังแล้วนะครับเดี๋ยวอ่านมาอีกรอบแล้วกันครับผมนะฮะ Far to Where Far to Pair นะครับผม Into นะฮะไกลออกไปนะผมมีไจแอนตัวใหญ่อยู่ที่วิหารหินลึกลับนะครับผมประตูวิหารแปลกๆนะครับผม มันยังปิดสนิท อันที่2นะครับผม ไกลออกไปทางด้านเนินสโนไวท์ ไวไลท์มีวัดยักษ์น้ำแข็งหลับไหลอยู่ที่วิหาร โอเคมันยังคงปิดสนิทอยู่ โอเคอันนี้ ใกล้กับวัดหิมะมีไจแอนหลับไหลอยู่นะวิหารทำเสียงแปลกๆอันนี้ใช่ไหมที่เสียงแปลกๆนะผม ส่งเสียงแหลมเข้าไปเพื่อปลุกยักษ์นะ โอเคต่อไปครับผม บนเส้นทางที่ห่างไกล ของ Tree of Point มีวัดของสองยักษ์หลับอยู่ ทางวิหารมีคำแปลกๆว่า อะไรอะ วอลิดอ อบีเอ็นนะครับผม ประตูก็ยังคงปิดสนิทอยู่ ปิ๊บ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  อ๋อนะฮะ ว่าไงลุงโบตันนะฮะผม ฉันยังไม่ได้ทำร้ายตัวเองหรืออะไรเลยเหรอ นะ Come again นะฮะ มาอีกครั้งหนึ่งคุณได้ไปพบกับ Registeel แล้วใช่ไหม นะผม งานทำงานดีมากเลยหัวหน้า นี่ถ้าเป็นหัวหน้าไม่ใช่เหรอ นะตอนนี้ใช้พลังงานทั้งหมดไปจับคนอื่นๆแล้วต่อไป โอเคครับ ไปจับตัวอื่นต่อนะครับผม นะก่อนจับอย่าลืมเซฟด้วยนะครับผม โอเค ยังขาดอีกหลายตัวอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรากลับไป ขายของก่อนได้ไหม Crown of Tundra มันต้องมีของอะนะฮะตอนนี้ครับ ต้องทำของเพื่อมาจับอะ ไม่งั้นนี่ไม่ได้ครับผมฮะ ถ้าไปแบบเดี่ยวๆแบบนี้ไม่ไหวจริงๆฮะ เดี๋ยวขายของก่อนครับบอลจะหมดแล้วเลยครับ สิ่งที่ต้องขายหลักๆเลยนะ <laughs> เอาเงินนะ เอาเลยไปขายเอาเงินนะผม ต้องการเงินด่วนๆนะ Hyper เหรอ Hyper ไม่ต้องการต้องมีเยอะขนาดนี้ก็ได้ฮะ ผมต้องการเงินนะ บอล พวก X ไม่จำเป็นแล้วครับ ไม่ได้สู้แล้วครับผม เดี๋ยวว่างๆก็ไปซื้อก็ได้ฮะ ต้องมีบอลเยอะๆครับผมเพื่อจะไปจับ Pokemon นะ โอเค 5,000 ขาย X นี่ได้เยอะเลยนะครับผม ผมซื้อไว้เยอะมากครับ เบอร์รี่ไม่น่าขายได้เยอะครับ ไอ้พวกไอเทมพวกนี้ก็ขายได้ไม่เยอะหรอก นะ ซึ่งเป็นของที่จำเป็นซะด้วย คือไม่สามารถขายได้พวกนี้ฮะ นี่ก็ยิ่งไปใหญ่เลยครับผมขายไม่ได้ครับ ไอ้นี่ขายได้เงินน้อยอ่ะ Big Mushroom ขายได้อยู่ โอเค แค่นี้นะฮะ <laughs> หลักๆเลย เอ๊ะ เดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อไอ้ในส่วนของไอ้ Sword Dance ด้วย ไม่รู้ว่าขายไหนนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ผมไปดูมาแล้วครับผมนะ การที่จะเอา Sword Dance เนี่ยก็ต้องไปทำการ raid boss battle นะครับผมนะ เสียเวลานะครับผม เราซื้อไอ้นี่เลยดีกว่า จบนะ ไป 200 กว่าชิ้นนะครับผม พร้อมเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการเดินทางกันไปเลยนะ โอเค กลับไปที่ฐานทัพของเราก่อนเนาะ นะ ไอตัวต่อไปเนี่ยอยู่ที่ไหนวะ ไอตัวต่อไปครับผมนะฮะ Regirock Registeel แล้วก็เรจิอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเราขาดท่า Thunder Wave ให้กับโปเกมอนเราอะนะฮะ อุ้ย ไปฮิวก่อนนะ ไปฮิวก่อน เดี๋ยวค่อยเรียน Thunder Wave ครับ โอเค เรียนท่า Thunder Wave ครับผม มันไม่มีตัวไหนเรียนได้เลยเหรอ เรียนไม่ได้นะครับผม งั้นคงต้องเปลี่ยนเซตโปเกมอนครับ เอา Registeel ขึ้นไหม Registeel น่าจะเรียนได้นะเนี่ย ใช่ไหม เออ เหมือนจะเรียนได้นะ ต้องใช้ความว่าเหมือนจะนะครับผม แต่ไม่รู้เหมือนกัน Thunder Wave เรียนได้ โอเค มีประโยชน์นะครับผม แทนท่าอะไรดี Flash Cannon แล้วกันครับ โอเค พร้อม แล้วก็เปลี่ยนม่อนครับผม เอาไอ้น้องตัวนี้ขึ้น โอเค พร้อมนะฮะ บอลก็ซื้อแล้วนะผม ยาก็ขายแล้ว พร้อมจะออกเดินทางนะผม ตามหาโปเกมอนในตำนานตัวต่อไป แต่ว่ายังไม่ใช่ part นี้ครับผมนะฮะ part นี้มันยาวเกินแล้วผมนะ เดี๋ยวเราต่ออีก2ตัวใน part หน้า 2-3 ตัว 4-5 ตัวใน part หน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม